เรียนคณะผู้บริหารและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ผลการดำเนินงานกศน.อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2565 มีดังนี้ค่ะ งานกลุ่มอำนวยการ นางสาววัฒนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก และบุคลากร ร่วมทำบุญตักบาตร พิธีถวายเครื่องสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาบริเวณตลาดชายแดนไทยลาวภูดู เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านโคก งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอบ้านโคก ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ได้รับการนิเทศติดตามจากนายประหยัดจันอ่อน ณ สนามสอบกศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นางสาววัฒนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก ร่วมกับบุคลากร เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาผู้เรียน สร้างเสริมพลเมืองดีมีคุณธรรมห่างไกลยาเสพติด เทิดทูนสถาบันกษัตริย์ กศน.อำเภอบ้านโคก ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงการลดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา จัด ณ วัดโพชัยศรี ตำบลบ้านโคก นางสาววัฒนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาผู้เรียน อบรมการใช้แอป Canva และแอป TikTok กศน.อำเภอบ้านโคก ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ หลักสูตรการใช้แอป Canva และแอป TikTok เพื่อสามารถนำไปสร้างอาชีพได้ ณ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ตำบลบ้านโคก งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอบ้านโคก จัดโครงการอบรมให้ความรู้ เสริมสร้างการป้องกันการทุจริต กศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับความหมายและขอบเขตของการกระทำทุจริตในลักษณะต่างๆ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทราบถึงความเสียหายที่เกิดจากการทุจริต และเห็นความสำคัญของการต่อต้านการทุจริต ณ กศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอบ้านโคกจัดโครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2343 กศน.อำเภอบ้านโคกประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ 3 ศาสตร์ และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดความสมดุลและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง ณ กศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.อำเภอบ้านโคก จัดโครงการขับเคลื่อนกัญชงกัญชาเพื่อสุขภาพและเศรษฐกิจ กศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องกัญชงกัญชา ประโยชน์โทษของกัญชงกัญชา และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ณ กศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาต่อเนื่อง นางสาววัฒนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเพาะพันธุ์กล้าไม้ประจำพื้นถิ่น กศน.อำเภอบ้านโคก ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และทักษะการเพาะและขยายพันธุ์กล้าไม้ประจำพื้นถิ่น สามารถนำความรู้ทักษะกระบวนการไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ และสร้างรายได้ให้กับตนเอง ณ กศน.อำเภอบ้านโคก งานการศึกษาตามอัธยาศัย นางสาววันธนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก มอบหมายบุคลากรและบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโคก นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านเพิ่มพลัง โดยนำหนังสือวารสารและสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 1 4 11 12 17 หนังสือเกี่ยวกับการเกษตรกรรมและวารสารเกี่ยวกับสมุนไพรไทย ให้บริการประชาชน ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านน้ำแพ ตำบลบ้านโคก งานภาคีเครือข่าย นางสาววัฒนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก และบุคลากร ร่วมกิจกรรมฝึกอบรมการพัฒนาออกแบบบรรจุภัณฑ์ และการสร้างมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ ภายใต้โครงการยกระดับสินค้าชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ณ กลุ่มทอผ้าบ้านนาขุม นางสาววัฒนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก มอบหมายบุคลากรเป็นวิทยากรโครงการ To be Number One อำเภอบ้านโคก ประจำปี 2565 โดยจัดทำฐานให้ความรู้การทำโอ่งผ้ามันหมี่กี่ล้านช้าง ฐานการทำกล้วยทอดกัมพูชา และฐานการเพาะพันธุ์กล้าไม้ประจำพื้นถิ่น และมีการจัดนิทรรศการชมรม To be Number One กศน.อำเภอบ้านโคก ณ โรงเรียนบ้านโคกวิทยาคม งานพัฒนาบุคลากร นางสาววัฒนาจระ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านโคก ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา หลักสูตรบริหารระดับกลาง ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ท อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก กิจกรรมดี กิจกรรมเด่นเน้นคุณภาพ กศน.อำเภอบ้านโคก